สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่มารับชมนะคะ วันนี้ร้านยังเปิดให้บริการตามปกติเลยพี่ๆผ่านมาแวะมาใช้บริการก่อนเดินทางกลับบ้านก็ได้นะคะ หรือจะมานะคะ แวะหิ้วนะคะ รับกลับบ้านฝากคนทางบ้านฝากญาติได้เลยนะพี่นะนะคะยางมีสินค้าราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษ สุดๆเลยให้พี่ๆสำหรับลูกค้าร้านต่อเจริญการยางทุกท่านเลยนะคะอันนี้คือลูกค้าเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น Honda City รุ่น เอส วี นะคะ เอส วี นี่สวยมากเลยลูกค้าขาปัดเงานะคะสลับสีเทานะอันนี้คือข้อดีของล้อและยางป้ายแดงเนาะพี่ก็จะได้เป็นล้อใหม่ด้วยยาง ติดมากับศูนย์นะคะ ตัวนี้นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เอาของเก่าของเดิมหักเทิร์นเป็นส่วนลดได้นะคะ ลูกค้าถึงรอบเปลี่ยนครั้งหน้าจะเปลี่ยนเฉพาะยางหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางรุ่นใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะพี่นะ ตอนนี้ซิตี้นะคะมีสินค้านะคะล้อตัว V เอส วี แล้วก็ อาร์ เอส วี เลือกได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวน้องจะพาเข้าไปชมสินค้าด้านในนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะะลูกค้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วแวะกินน้ำแข็งใสนะคะให้อร่อยนะคะคลายร้อนชื่นใจก่อนลูกค้าค่ะนะคะมีน้ำแข็งใสไว้บริการพี่ๆนะคะตลอดทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบสองเนาะเพราะว่าร้านเปิดทำการวันสุดท้ายคือวันที่สิบสองนะคะหยุดวันที่สิบสามถึงวันที่สิบหกค่ะพี่ๆขานะคะ และด้านในกำลังเปลี่ยนยางนะคะมีทั้งยางนะคะเปลี่ยนแม็กพร้อมยางลูกค้ามาเลือกได้เลยนะจ๊ะอ่าคันนี้ Honda Civic นะเลือกเปลี่ยนเป็นอะไรเนาะเป็นโยโก โยโกสองหนึ่งห้านะคะหกสิบ อาร์ สิบหกเนี่ยมียางใหม่สี่เส้นหนึ่งหมื่นสองพันบาทก็วางกันไปพี่ๆค่ะนะ แล้วก็นี่เลยพี่ๆนะคะล้อแนวนี้สไตล์นี้ก็ต้องเป็นยาง เอ ที เท่านั้นเนาะพี่เนาะถึงจะ matching ลงตัวนะคะและที่สำคัญนะคะเลือกเปลี่ยนเป็น Bridgestone Dueler เอ ที ศูนย์ศูนย์สองนะคะเพื่อการขับขี่ได้ smooth ยิ่งขึ้นพี่ๆขานะคะแม้เส้นทางจะ มีอุปสรรคเนาะไม่ราบเรียบนะคะเพราะว่ายาง เอ ที เนี่ยใช้งานได้หลากหลายลูกค้าวิ่งได้ทั้งทางเรียบและสายลุยตะกุยได้นะคะอันนี้ก็จะช่วยให้ลูกค้านะคะขับขี่ได้ราบเรียบนะนะแม้เส้นทางจะเป็นอุปสรรคนะคะออฟโรดสไตล์ออฟโรดต้องรุ่นนี้เลยลูกค้าทนนะคะต้านทานการสึกหรอได้สูงพี่ๆขานะคะ อันนี้คือรอเปลี่ยนรอเปลี่ยนนะคะกำลังเปลี่ยนอยู่สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนะคะสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทลูกค้าค่ะสินค้าราคาพิเศษนะคะสี่เส้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทยางปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะเป็นยางใหม่เลยพี่ๆพร้อมบริการใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยนะคะจะใส่กับล้อเดิมหรือจะเป็นล้อแต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้ก็สวยค่ะใส่กับล้อเดิมก็ดูบึกบึนแข็งแรงนะคะดูดุดันเพราะว่าไหลกว้างนะคะก็จะมีของในเรื่องของ safeguard ด้วยนะคะรุ่นนี้ในแก้มยางลูกค้าค่ะสวยๆลูกค้ามากกว่าความสวยก็คือการใช้งานตอบโจทย์นะคะ สมรรถนะเต็มเปี่ยมทุกเส้นเลย นี่อันนี้จะเป็นล้อ รถเก๋งนะคะที่น้องบอกนะนี่เลยค่ะมีครบเลยอันนี้จะเป็นรถ เอส วี นะขอบสิบห้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน พี่เอาของเก่าของเดิมหักเทิร์นเป็นสดได้เนาะนะคะตัว อาร์ เอส มีครบเลยแล้วก็จะเป็นรุ่น V นะคะนี่คือ Honda City นะติดจองแล้วก็มีนะพี่นะ อ่าตัวนี้นะลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยขอบสิบห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี่พี่เอาของเก่ามา turn ก็ใช้เงินไม่ถึงหมื่นนะคะถ้าเกิดว่าล้อเก่าของลูกค้าเป็นล้ออัลลอยเป็นล้อแม็กด้วยกันนะพี่เนาะนะใช้เงินไม่ถึงหมื่นแน่นอนสำหรับรุ่น V นะคะพี่พี่ตัวนี้นะลูกค้าสินค้ามีพร้อมเลยนิสสันอเมร่าค่ะมีอยู่หลายชุดเลยตอนนี้นะนิสสันอเมร่าพี่ๆถ้าเกิดว่าใส่มาร์ทเดี๋ยวเราสลับยางใหม่ให้ได้นะคะเอาเป็นยางที่สเปคที่มันใส่มาร์ทได้ไม่ติดนะพี่เนาะตัวอเมร่ายางที่ติดมาเป็นหนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้าค่ะนะใส่มาร์ทอาจจะติดเนาะยางมันใหญ่ลูกค้าขานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ได้พี่ๆนะมีสินค้าอยู่สามชุดพี่ๆสนใจก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยน้องเขารอตอบอยู่นะคะตอนนี้นะอีซูสเปซแคปตัวเตี้ยพี่ค่ะอีซูสเปซแคปตัวเตี้ยตอนนี้มีครบเลยมีตั้งแต่ต้นรุ่นเริ่มต้นเลยนะคะแม็กซีบอลแบบนี้นะคะอ่าลูกค้ามาเลือกได้เลยหรือจะเอาท็อปดีพี่ๆนะตัวท็อปก็สวยนะตัวท็อปรู้สึกว่าจะมีหนึ่งชุดแล้วพี่ๆนะตัวท็อปก็สวยใส่กับรถสีไหนก็ขึ้นนะพี่ๆ และ X Series นะ X Series ก็มีเหมือนกันนะคะลูกค้าต่างกันที่ตรงไหนต่างกันที่แน่นอนค่ะคือราคานะคะตัวพวกตัวท็อปตัว X Series คือราคาจะสูงกว่าตัวเริ่มต้นนะคะพี่ๆนอกนั้นคือเหมือนกันหมดเลยนะคะลายแม็กนะคะแล้วก็สเปคยางที่ติดมา สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เนาะพี่บี Bridgestone Duravit ก็คือบรรทุกได้ดีเยี่ยมอยู่แล้วลูกค้าขานะอ่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเอาของเก่ามา turn จะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะพี่นะนะตัวท็อปนะคะมีหนึ่งชุดจะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทรวม turn แม็กเดิมนะคะลูกค้าตัวนี้จะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ลูกค้าได้ทั้ง ฝาครอบดุมนะคะที่เราเปลี่ยนให้ใหม่เนาะแท้ศูนย์ พ่นสีดุมล้อติดตั้งให้ครบจบราคานี้เลยลูกค้าก็ได้ล้อเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะพี่เนาะอ่า นะคะฝั่งนี้โซนนี้นะพี่นะก็จะเป็นยางใหม่ยางใหม่เรามีจัดโปรหลายไซส์หลายเบอร์มากๆเลยแทบจะทุกไซส์เลยพี่นะอันนี้คือมาเมื่อวานพี่พี่ค่ะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดเนาะสี่เส้น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทสัปดาห์ที่สิบปีสองพันยี่สิบห้านะคะในส่วนของยางปียี่สิบห้าปียี่สิบสี่มีไหมมีค่ะยังมีอยู่นะคะปียี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าเลือกได้เลยนะคะจะเอาปียี่สิบสี่หรือปียี่สิบห้าเงื่อนไขการรับประกันมีเหมือนกันเท่ากันเหมือนเดิมลูกค้าขานะคะหรือจะเป็น เอ ที ดี เอ ที เนี่ยขายดีดีลูกค้าขอบสิบแปดนะคะลูกค้าอยากลองเปลี่ยนนะคะแบบเอ้ยพี่จะลองใส่ เอ ที นะเพราะว่าก็มีลูกค้า feedback กลับมานะคะก็เสียงไม่ดังพี่พี่ค่ะเสียงไม่ดังเพราะฉะนั้น feedback ที่ดีก็คือกับผู้ใช้งานจริงนะกับคนที่ใช้รถจริงเนาะลูกค้าเนาะนะคะอันนั้นคือจะดีมากเลยนะลูกค้าก็บอกเสียงไม่ดังนะนะคะลูกค้าก็ เลือกเอานะวิ่งในเมืองขับทางเรียบเอา เอช ที ไปนะราคาเท่ากันพี่นะ ราคาปียี่สิบห้าเท่ากันเลยสี่เส้น สองหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะปียี่สิบสี่นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกค้า เอ ที เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง นะคะขอบสิบแปดพี่ๆนะเลือกได้เลยนะลูกค้าขาขายดีทั้งปียี่สิบสี่และปียี่สิบห้านะอย่างที่น้องแจ้งเลยการรับประกันเงื่อนไขคือเหมือนกันเลยนะใกล้ๆกันนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะพี่นะขอบสิบเจ็ดลูกค้าใช้เยอะนะคะไม่แพ้ขอบสิบแปดนะพีเนอร์กระบานะรถเด็กประสงค์ขอบสิบเจ็ดขอบสิบแปดอ่ะหูลูกค้านะคะทุกรุ่นทุกค่ายเลยก็ต้องใช้เบอร์นี้เนาะพี่เนาะนะคะเป็นเบอร์ standard เลยติดมากับรถนะสองหกห้า หกห้าสิบเจ็ดค่ะมีโยโกฮาม่าสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะยางปียี่สิบสี่ยางใหม่จ้ะพี่จ๋านะปียี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนี่คือราคาโปรนะคะแล้วก็ปียี่สิบสี่ เอช ที ดูเลอร์ เอช ที เนี่ยพี่ๆสัปดาห์ที่ห้าสิบปีสองพันยี่สิบสี่อีกสองสัปดาห์ได้ปียี่สิบห้าแล้วลูกค้านะพี่เลือกชุดโปรประหยัดไปหลายพันลูกค้าเนาะลูกค้าสองหกห้า หกห้าสิบเจ็ดนะตัวนี้สี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยพี่หรือจะปียี่สิบห้าดีปียี่สิบห้าก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทลูกค้าเลือกได้เลยนะพี่นะอ่ะส่วน หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็ยังอยู่แต่เหลือน้อยแล้วนะพี่พี่ค่ะเหลือน้อยชุดแล้วนะสองหกห้า หกห้าเจ็ด เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่งลูกค้าค่ะรุ่นนี้นะคะออกแบบมาเพื่อลดเสียงรบกวนด้วยถ้าเกิดลูกค้ากลัว เอ ที เสียงมันจะดังใช่ไหมพี่นะฮะอ่าลูกค้าเจ็ดสิบสองเดซิเบลเท่ากับตัวอ่าเท่ากับตัวนี้เลยพี่พี่ค่ะนะคะนี่เลยถ้าเกิดจะวัดจากป้ายเนาะพี่เนาะนะคะสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทราคาโปรเหลือน้อยชุดแล้วนะพี่พี่ค่ะนะเหลือไม่ถึงสิบชุดแล้วลูกค้านะคะมานะพี่นะใครใช้เบอร์นี้คือคุ้มมากคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยนะพี่หรือจะแวะมารับกลับบ้านก็ได้ยินดีเช่นกันนะคะเอาไปฝากที่บ้านเนาะรถใช้เบอร์นี้พอดีเลยมีมีรถหลายคันก็ว่ากันไปพี่ๆนะมีครบมีพร้อมเลยนะคะจะเอาตัวไหนดี สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง มีพี่สี่เส้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่ากับสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกเลยถ้าเป็น เอ ที นะพี่นะตัวนี้นะคะนี่นี่นี่ลูกค้าไอตัวนี้เลยสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะ เอ ที นี่พี่ดูไหลยางนะลองยางลึกๆต้านทานการสึกหรอได้สูงนะอ่าเอาไว้ใช้ได้หลากหลายขับสบายพี่ค่ะอย่างที่น้องบอกเลยนะแม้เส้นทางจะมีอุปสรรคนะตัวนี้ smooth นะ smooth เหมือนไม่ใช่ยาง เอ ที พี่เสียงไม่ดังด้วยนะลูกค้าลองดูนะต้านทานการสึกหรอได้สูงนะคะไหลยางแก้มยางตัวนี้นะคะสวยพี่ๆค่ะออกแบบลายยางใหม่ค่อนข้างดีนะคะอ่าต้านทานต้านทานการสึกหรอได้สวยได้สูงนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูกำลังพิจารณาอยู่นะคะสองหกห้า หกสิบ สิบแปด กลัวลูกค้าแบบว่า ไอ้นี่ผิดนะคะ เพราะว่า เคยแบบว่าไปไปยางขอบสิบหกพี่ลายยางมันเหมือนกันนะคะอ่าไปยางขอบสิบหกแจ้งลูกค้าราคายางขอบสิบแปดนะคะ อ่าแล้วตัวนี้อีกพี่พี่สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบวันนี้ลูกค้าพี่พี่นัดมาอยู่นัดมาใช้บริการอยู่นะตัวนี้สี่เส้นหนึ่งหมื่นหกพันบาทพี่พี่ยางปลายปียี่สิบสี่นะยางใหม่เลยสี่เส้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันบาทสินค้าราคาโปรนะพี่นะ ยางใหม่ลูกค้าขาเหลือไม่เยอะแล้วพี่ เหลือไม่เยอะแล้วสี่เส้นหนึ่งหมื่นหกพันบาทเท่านั้นใครที่ใช้ขอบยี่สิบนะทุกรุ่นทุกค่ายเลยพี่ๆนะตัวนี้นะแวะมาเลยค่ะหนึ่งหมื่นหกพันบาทแล้วก็ยางล็อกโคมียางล็อกโคมีทั้งปียี่สิบสี่แล้วก็ปียี่สิบห้าเลยนะคะปียี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทส่วนปียี่สิบห้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้า พันห้าร้อย บาทพี่ๆเลือกได้เลยนะล็อกโคตัวสือสีขาวแบบนี้พี่เห็นสีฟ้าแบบนี้เป็นเป็นฟิล์มเคลือบนะพี่นะโดนน้ำก็ออกแล้วค่ะลูกค้าขานะลูกค้าแบบเฮ้ยพี่ไม่พี่ไม่เอานะคะ พอพ่อของพี่มันเป็นตัวเดิมมันเป็นตัวสื่อสีขาวนะคะหนูเลยบอกว่าลูกค้าขานะคะอันนี้เป็นยางใหม่พี่ยางใหม่นะเดี๋ยวโดนน้ำเอาน้ำเช็ดก็ออกนะพี่นะอ่าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสำหรับปียี่สิบห้าลูกค้าก็ประหยัดไปหลายพันถ้าเลือกปียี่สิบสี่นะพี่เนาะพี่เลือกได้เลยนะคะลูกค้าเลือกได้ตาม budget ที่ตัวเองตั้งไว้เลยนะคะยางก็อย่างที่น้องแจ้งมีรับกันให้เหมือนเดิมพี่พี่นะอ่าล็อกโคหมดเลยพี่พี่นะคะตรงนี้จะเป็นสต็อกล็อกโคนะคะลูกค้ายางล็อกโคไม่ใช่ล็อกโคไม่ได้ใส่ล็อกโคก็ใส่ได้เหมือนกันลูกค้านะคะอ่า ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ยางโดดเด่นด้วยแก้มตัวหนังสือสีขาวนะพี่เนาะแล้วก็ดอก เอ ที ที่เสียงไม่ดังนะคะนุ่มเงียบตัวนี้ก็แนะนำตอบโจทย์ได้เหมือนกันค่ะสี่เส้นหมื่นเก้าพันห้าร้อยเพราะฉะนั้น เอ ที ขอบสิบแปดมีทั้ง Dunlop นะคะแล้วก็ Bridgestone พี่ๆเป็นสาวกค่ายไหนก็เลือกได้เลยนะพี่เนาะอ่ะใกล้กันนี้นะคะยางขอบสิบห้าวันนี้ก็ลูกค้าก็นัดมาเหมือนกันนะคะสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้าแต่พี่ก็บอกว่าเฮ้ยของพี่เป็นสิบห้าหรือสิบหกนะนะคะลูกค้าบอกมาดูหน้าร้านได้เลยค่ะเพราะว่าสิบหกก็มีเช่นกันนะคะพี่เขาจำได้แต่ดุลวิทย์นะพอดีอ่ะอยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะมานะคะก็เลยโทรมาถามว่ามีหรือเปล่านะสิบห้าหรือสิบหกก็นะคะลูกค้าก็มาได้เลยค่ะมีทั้งสิบห้าและสิบหกนะคะขอบสิบห้า Bridgestone ดูลวิทย์นะพี่นะสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะคะสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย ลูกค้ายางใหม่ปีสองพันยี่สิบห้าถ้าเป็นยางป้ายแดงอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะลูกค้าเลือกได้เลยมีราคาย่อมเยากว่านั้นอีกพี่ๆนะมี Dunlop Dunlop ตัวนั้นสี่เส้นอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ยางใหม่ปีสองพันยี่สิบห้านะอ่ะพาไปพี่ไปดูขอบสิบหกหน่อยนะดุลวิทย์เหมือนกันพี่สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนะพี่เนาะนะคะสองหกห้า หกสิบเจ็ด เอ ที สี่เส้นนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะยางใหม่ปียี่สิบสี่นะพี่นะปลายปีและสัปดาห์ที่สี่สิบขึ้นนะคะพี่อรุณสวัสดิ์นะคะอุ้ยชื่อพี่เพราะจังเลยนะ ชื่อเพราะพอลูกค้านะพี่อรุณสวัสดิ์นะ ชื่อดีมากลูกค้านะคะมานะพี่ เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะนะคะตัว เอ ที นะพี่นะขอบสิบเจ็ดอ่ะตัวนี้อ่าดูโลวิทขอบสิบหกก่อนนะทีนี้นะคะสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ แปดสิบหกค่ะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพี่ๆนะแล้วก็จะมีซีรีส์หกห้าด้วยนะมีครบเลยพี่ๆสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะลูกค้าขานะคะปีสองพันยี่สิบห้าพร้อมใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยค่ะลูกค้าอ่าแล้วก็นี่เลยลูกค้าถามหาเยอะมากเมื่อไหร่สองหกห้า เจ็ดสิบ แปดสิบหกจะมาสักทีหนึ่งมาแล้วจ้ะนะมาให้แล้วพี่ถ้าเกิดว่ามาไม่ทันก่อนสงกรานต์ที่มาหลังสงกรานต์ก็ได้นะสิ่งสต็อกยังมีอยู่ค่ะเพิ่งจะมาเมื่อวานเนาะบางทีพี่กลับบ้านแล้วนะคะเมื่อวานทักไปบอกลูกค้าพี่กลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันได้เลยค่ะลูกค้าค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้ายังหาที่อื่นไม่ได้หรือยังไม่ได้เปลี่ยนก็ขอโอกาสนะให้ทางร้านได้บริการนะพี่นะสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหกค่ะ Bridgestone ดูเลอร์นะ เอช ที หกแปดสี่เบอร์นี้ก็คือตรงรุ่นสำหรับพี่ๆที่ใช้ วีโก้ Prerunner ขอบสิบหกเลยนะคะแล้วก็ Fortuner ขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้นะพี่นะสี่เส้น หนึ่งหมื่นสามพัน พี่ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์คือ สี่สิบ up นะลูกค้า เป็นทางเลือกได้เนาะพี่เนาะและยางรุ่นนี้ทนนะคะการใช้งานยังได้ดีเหมือนเดิม ยางก็มีรับกันตามเงื่อนไขบริษัทให้เหมือนเดิมพี่ๆนะ แต่คือมันเป็นยางค้างปีนะคะ ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิม เน้นย้ำว่ายังใช้ได้ดีเหมือนเดิมเพราะถูกเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมนะพี่นะ ยางก็คือยังไม่ได้แข็งตัวหรืออะไรแบบนี้ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนได้เลยนะพี่นะสอง หกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ หนึ่งหนึ่งสอง เอส นะคะ สเปคเดียวกับที่ติดมากับรถพี่เลยนะสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท พร้อมใส่กล่องให้ครบจบราคานี้หรือจะเอาตัวนี้ อันนี้จะเป็นปี ยี่สิบสี่ นะงงงงลูกค้านะคะ ปี ยี่สิบสามแพงกว่าปี ยี่สิบสี่ <laughs> แต่ว่าเขาให้ขายแบบนี้พี่ บริษัทให้ขายแบบนี้ลูกค้านะคะสองห้าห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะนะคะอันนี้ปี ยี่สิบสี่ แล้วลูกค้าสี่เส้นหมื่นสองพี่พี่นะแต่มันจะเบอร์เป็นเบอร์สองห้าห้านะลูกค้าใส่เทียบเท่าได้เหมือนกันใส่เทียบเท่าได้ทั้งสองสี่ห้าใส่เทียบเท่าได้สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เลยพี่เลือกได้เลยเนาะหน้ายางต่างกันที่หน้ายางก็บวกลบไปเลยค่ะข้างละห้ามิลประมาณหนึ่งเซนโดยประมาณพี่ใส่สองสี่ห้าก็ใส่ตัวนี้ได้ใส่สองหกห้าใช้สองหกห้าอยู่แล้วก็ใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพัน นะพี่นะเฮ้ยลูกค้าราคาดีมากเลยนะคะเหลือไม่กี่ชุดแล้วพี่ๆนะเหลืออยู่ประมาณนี้ปกตินะคือโซนนี้ของเขาหมดเลยพี่เต็มแถวเลยลูกค้าเนี่ยคือเหลืออยู่สามล็อกสามแถวแล้วนะฮะเออเหลืออยู่นี้นะคะอ่าถ้าเป็นห้องแถวเนี่ยคือโดนเช่าไปหมดแล้วพี่อันนี้คือเหลืออยู่สามล็อกสี่ล็อกแล้วลูกค้านะคะมานะพี่ๆสี่เส้นหนึ่งหมื่นสองพันใครมาไม่ทันก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์ค่อยว่ากันพี่เนาะไปหายใจหายคอให้มันโล่งก่อนลูกค้าค่ะนะตั้งสตินะสั่งแล้วก็คือค่อยมาเปลี่ยนยางก็ได้พี่ๆ <laughs> เพราะว่าทักไปบอกลูกค้าลูกค้าเออนะคะถึงบ้านแล้วก็พักผ่อนนะพี่เนาะนะก็ เต็มที่ในช่วงวันหยุดค่ะหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันนะแต่ว่าเอ้ยสินค้าเข้าก็เลยโทรไปบอกพี่เขาก่อนสินะคะว่าของมาแล้วนะสองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะ หลังสงกรานต์นะค่อยเจอกันพี่ๆขานะคะแล้วตัวไหนอีกลูกค้ายางคือเราไปหมดแล้วนะปาเจโร่มีหนึ่งชุดนะพี่นะปาเจโร่สปอร์ตค่ะพี่มีหนึ่งชุดตัวนี้จะจบจ่ายที่ สองหมื่นสามพัน เท่านั้นสวยมากลูกค้านะตัวนี้มากกว่าความสวยแข็งแรงทนทานนะพี่เนาะ สองหมื่นสามพัน ลูกค้าได้ล้อแท้ล้อเดิมสเปคศูนย์นะพี่ยางที่ติดมาก็ทนทนลูกค้า G โอ l น d A จี เก้าสี่ ค่ะโยโกฮาม่าลูกค้าเนาะมีอยู่หนึ่งชุดเท่านั้นพี่ๆใส่ไททันพัทได้นะลูกค้าขอบสิบแปดแล้วปาเจโร่คือตรงรุ่นเลยเผื่อพี่ๆชอบนะมาได้เลยมีชุดเดียวพี่ สองหมื่นสามพัน บาทลูกค้าค่ะสนใจเป็นตัวไหนไซส์ไหนเป็นพิเศษอีกว้ายลูกค้าหันมาอีกทีคือเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ว่าเร็วไหมติดตั้งค่อนข้างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นก่อนจะเดินทางแวะมาเปลี่ยนยางก็ยังทันนะพี่นะนะคะอ่าหรือว่าใครจะมาหลังสงกรานต์ก็ยินดีมากๆเช่นกันพี่นะคะตัวนี้สองหกห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก Bridgestone นะคะ All Terrain เอ ที ศูนย์ศูนย์สองอ่ะ matching มากถ้าแม็กสไตล์นี้จะล้อเดิมก็ใส่ได้เช่นกันพี่นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ Bridgestone Dueler เอ ที ศูนย์ศูนย์สอง ลูกค้าเนาะปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยพี่พี่ส สองสี่ห้าก็ราคาเท่ากันนะลูกค้าอันนี้คือลูกค้าเดินตรวจความเรียบร้อยนะคะเฮ้ยยางเป็นยังไงเนาะหยิกแล้วค่ะหยิกหยิกแล้วลูกค้าแล้วหยิกแล้วมันนุ่มมันเงียบหรือเปล่าลูกค้าต้องไปลองขับนะพี่นะเอออันนี้คือเช็คความเรียบร้อยนะพี่เนาะอ่ะเราจะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้เช่นกันนะพี่นะนะคะมาได้เลยลูกค้านะคะวันนี้ร้านยังเปิดให้บริการอยู่นะคะอ่ะ จี อาร์ Sport พี่พี่ จี อาร์ Sport ตัวนี้นะคะมีหนึ่งชุดลูกค้าค่ะ จี อาร์ Sport เนาะมีของเข้าแล้วนะคะแม็ก จี อาร์ จับคู่กับยางฟาเคนสองสองห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดค่ะพี่พี่นะคะจับคู่ยางใหม่ตัวนี้พี่จะใช้เกินที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หนึ่งหมื่นหกพัน บาท รวมเทิร์นแม็กเดิมนะคะลูกค้าได้ยางดีด้วยนะคะเป็นของฟาเคนพี่ยางใหม่นะปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะนะคะมีหนึ่งชุดรวมเทิร์นเก่าเรียบร้อยเลยลูกค้าขานะโซนนี้แถวนี้นะคะจะเป็นล้อ Leader S นะคะแล้วก็ Prerunner หุ้ยซอยแคบแคบลูกค้าค่ะลูกค้าจะเข้าไปดูของได้ไงก่อนนะคะแม่ค้ายังเข้าไม่ได้เลยพี่ ไม่ <laughs> เป็นไรนะลูกค้าใช้แบบว่าสายตาเอานะคะแบบเฮ้ยพี่ชอบชุดนู้นนะเดี๋ยวให้น้องนะคะเอาออกมาให้นะคะพี่ๆค่ะนะคะเออเราอย่าเข้าไปเลยพี่ๆเนาะนะคะตัวนี้ Leader S นะ Prerunner เนาะจัดโปรอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทมีทั้งยางคู่ตัว Dunlop และโยโกฮาม่าพี่ชอบยางค่ายไหนแบรนด์อะไรเลือกได้เลยนะพี่นะราคาเท่ากันหรือจะชอบเป็นล้อ Prerunner แม็กซี่เท่ากันหรือจะเป็นล้อ Leader S two tone แบบนี้สวยมากลูกค้านะคะใส่กับอุ้ยถ้าเกิดว่าพี่ใช้รถสีดำเนาะ matching มากเมื่อวานมีใส่ไปคันหนึ่งสวยสวยลูกค้าพี่เขาก็ดูมาจาก stream นี่แหละลูกค้านะคะก็มานะคะอ่ะตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปดของ รีโว Prerunner สองจุดแปด ขอบสิบแปดพี่นะคะแต่ทีนี้อันเฮียน่าจะเอามาจับคู่กับยางขอบสิบแปดไว้นะอุ้ยสวยเนาะพี่เนาะอันนี้ถ้ามันคู่กับยาง เอ ที ศูนย์สอง เป็นยางใหม่นะหนูยังไม่รู้ราคานะพี่นะว่าราคาเท่าไหร่นะคะนี่เลยถ้ายาง เอ ที ศูนย์สอง ลายยางดอกยางจะโหดแบบนี้เลยพี่เนาะมันดูบึกบึนนะคะลูกค้านะลูกค้าบอกเอ้ยแก้มมันจะอ้วนไปไหมถ้าใส่ เอ ที นะไม่อ้วนลูกค้าขานะคะหนูทำรีวิวและหลายคลิปอยู่พี่ๆไปดูนะได้เห็นตั้งแต่มุมข้างเหลี่ยมข้างเลยพี่ๆนะคะตัวนี้นะลูกค้า อะไรอีกไปดูคันข้างๆซิกำลังเปลี่ยนอะไรเนาะนะคะ คันนี้ยางขอบสิบสี่หรือเปล่านะคะอ่ายางขอบสิบสี่ก็มีนะพี่นะใครที่ใช้ยางขอบสิบสี่ หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ มีเหมือนกันค่ะสี่เส้นจะอยู่ที่ แปดพัน บาทพี่พี่ค่ะ Bridgestone Duravit อาร์ หกสองสี่นะคะอ่าขอบสิบสี่นะพี่นะสมมุติว่าลูกค้าใช้ยางกระบะขอบสิบสี่เนาะหนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ นั่นเองพี่ๆนะมีพร้อมให้บริการเหมือนกันสี่เส้นอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะพร้อมติดตั้งใส่ถุงให้ครบจบราคานี้แล้ว Duravit อาร์ หกสองสี่ รุ่นนี้นะพี่เนาะโหลูกค้าดอกนี่คือใหญ่ลูกค้าเปลี่ยนอีกทีไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เปลี่ยนอีกทีนะคะยางมันคือน่าจะทนมากลูกค้าดูลักษณะดอกยางเนาะหกสองสี่พี่ๆนะคะตัวขอบสิบสี่รถกระบะนะพี่นะอันนี้คือจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะงั้นเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวหนูลงไลฟ์ก่อนเนาะพี่ๆเดี๋ยว ลูกค้าแวะมาได้เลยวันนี้คือมีน้ำแข็งใสเสิร์ฟพี่ๆตลอดทั้งวันลูกค้าคะจะใส่นมเยอะใส่นมน้อยพี่แจ้งได้เลยนะพี่เนาะมีเครื่องหลากหลายมากๆเลยแวะมาได้เลยค่ะลูกค้าเก่าจะแวะมาเข้ามาก็ยินดีมากๆนะคะลูกค้าเปิด จี พี เอส ได้เลยค่ะยางป้ายแดงตอเจริญการยางนะคะสินค้าสินค้าโปรโมชั่นก็มีพร้อมบริการมากๆเหมือนกันนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณค่ะ